ในเมื่อคุณถูกยึดที่จากเจ้าแมวจอมกวน แล้วคุณ จะหาวิธี เอาที่ของคุณคืนมาได้ยังไง เพราะ มัน ใช้ที่ของคุณในการทำความสะอาด ร่างกายของมัน หรือที่ทาสแมวคุณเรียกว่า แมวอาบน้ำนั้น ใช้ลิ้น เลียส่วนสัตว์ต่างๆของมัน อย่าง พิถีพิถัน แต่ ละ อวัยวะ สัดส่วนของมันอย่างเพลิดเพลินไม่เกรงสายตา ผู้คนรอบข้าง ที่ จับจ้องมองมัน มันก็จะใช้ชีวิตประจำวันของมันแบบนี้แหละ เป็นชั่วครั้งชั่วคราว ทุกวัน และมัน ก็จะ มีความสุขของมัน แล้วก็ มีความสุข เมื่อเห็นมันมีความสุขเราก็สุขนะเนี่ย ชีวิตของมันก็จะดำเนินต่อไปเป็นอย่างนี้ ประจำ ทุกๆวัน วันอาบน้ำโดยใช้ลิ้น เลียทำความสะอาดโดยมีน้ำลายเป็นส่วน สัมผัสกับผิวหนังของมันแน่ใจว่ามันสะอาด